Good morning ค่ะ ก็ไม่ morning แล้วนะ บ่ายเที่ยง 11 โมงใช่ปะตอนนี้นะคะพวกเรากำลังจะออกไปเดินเล่นๆ แล้วก็ดูว่าวันนี้จะได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะ อาจจะไปเดินเล่นๆในเมืองอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะ ไปเดินชมบรรยากาศรอบๆคอร์ตนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นโซนที่คนค่อนข้างพลุกพล่าน แล้วก็มีโรงแรม มีร้านอาหารเยอะ ก็เดี๋ยวจะพยายามเก็บบรรยากาศมาให้ดูเยอะๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถานีรถไฟ อะไรวะ คิงสตันอะไรนะ อะไรสักอย่างหนึ่งกำลังเดินไปที่ Natural History of Museum นะคะ จะพาไปอีกหนึ่ง museum ที่ใหญ่ในลอนดอนนะคะ เมื่อวานเราพาไปที่เคมบริดจ์แล้วใช่ไหม มาที่นี่ก็คือมาเที่ยว museum ล้วนๆเลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าจะคนเยอะขนาดไหนด้วย ไป เราไปดูกันดีกว่า ถึงแล้วนะคะ จากโรงแรมที่เราอยู่มาที่นี่ก็แค่2สถานี นั่งรถไฟประมาณ10นาที จริงๆไม่น่าถึงเนาะ ไม่น่าถึง10นาที เดี๋ยวไปดูกันว่าคิวมันจะยาวขนาดไหนนะ ไปกันเถอะค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ Natural History of Museum กันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะพาเข้าไปดูไอ้ที่มันเป็นโครงกระดูกอันใหญ่ๆ เป็นโครงกระดูกของแมมมอสไดโนเสาร์สมัยก่อนนะ ที่นี่สวยมากๆ แล้วก็คนเยอะมากๆด้วย โอ้นี่ไง กระดูกยีราฟ ไป เราไปดูกันดีกว่า ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราไป museum กันเสร็จแล้วใช่ไหม เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ towerbrige แล้วก็ตอนนี้อยู่ใต้เขาเรียกว่าอะไร อยู่ Underground ตรงสถานีรถไฟนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู towerbrige กันเร็วๆนี้ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Tower Hill แล้วนะคะ อากาศ ค่อนข้างที่จะร้อนขึ้น ก็เลยแวะซื้อไอศครีมกันแบบนี้ อันนี้คืออันเล็กนะคะ อันละ3 ปอนด์ แล้วเดี๋ยวกำลังจะเดินเล่นรอบๆนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง ไปกันเลย ตอนนี้เราถึงที่ Tower Bridge กันแล้วนะคะ กำลังเดินลงไปถ่ายรูปตรงจุดด้านล่าง ไว้เดี๋ยวจะเอารูปให้ดูตอน ว่าสวยขนาดไหนนะคะ